ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณเจี๊ยบแล้วนะครับก็สวัสดีครับคุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
ครับก็อยากให้คุณเจี๊ยบช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
นันทิดาชุมวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ
ก็คุณเจี๊ยบ มีปัญหาผมร่วงเนาะแล้วก็ได้ทักเข้ามาที่แฟนเพจฮาวิล่าครั้งแรกเนี่ยประมาณวันที่ 9 สิงหานะครับปัญหาตอนแรกที่ทักเข้ามาเนี่ยคือมีผมร่วงมากประมาณขนาดไหนอะครับคุณเจี๊ยบเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ เวลาสระผมทีอ่ะจะเป็นคนที่หนังศีรษะมันจะสระผมวันเว้นวัน
ฮะ
ทีเนี้ยพอสระแล้วมันจะร่วงประมาณ 40-50 จนครั้งล่าสุด 70 เส้น
อืม
สระทีจะร่วงประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ร่วง น้อยกว่านี้เยอะใช่ไหมฮะแต่เพิ่งมารู้สึกว่าผมร่วงมากๆระยะหลังแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณเจี๊ยบ ตอนที่ผมร่วงใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะเราคิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง พอเห็นคุณเจี๊ยบบอกว่าคุณเจี๊ยบชอบทำผมชอบย้อมผม
ใช่ จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเจ๊เองเจ๊จะเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับพวกเส้นผมมาก คือหน้าตาไม่ค่อยจะเท่าไหร่ แต่จะมาเน้นกับที่เส้นผมก็คือ
อ่า
ยืด ดัดย้อมทำสีคือทุกอย่างจะทำหมด
อืมครับ
นะคะ
คือจริงๆต้องเรียกว่าเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเรื่องเส้นผมด้วย
ใช่
ใช่ไหมเพราะเห็นคุณเจี๊ยบบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ชอบบำรุงเส้นผมด้วยแต่ทำไมถึงผมร่วง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะก็จริงๆก็ อันนี้ก็คือผมก็คาดว่าเกิดจากสาเหตุที่การที่เราโดนสารเคมีบ่อยๆนะครับก็คุณเจี๊ยบหลังจากทักเข้ามาวันที่9แล้วนะฮะ9สิงหานะครับแต่หาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปจนทักฮาเวล่าเข้ามาอีกทีคือวันที่22ธันวา
ค่ะ
หายไป4เดือน ไม่รู้ว่า หายไปไหนมา
อ๋อเคยหายไปไหนมาใช่ไหมคะก็คือปกติแล้วจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเชื่อใครง่ายๆคือจะทำอะไรต้องใช้วิธีวิเคราะห์คิด
<laughs> ครับ อ่าฮะ
ไต่ตรองก็เลยว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะเลือกหาผลิตภัณฑ์ของฮาวิล่าเนี่ยขอให้เราได้ ใช้สมุนไพรบ้านๆของเราเนี่ยรักษาก่อนก็คือเจ๊จะทำแบบมีทั้งอัญชันสดมะกรูดขิงแล้วก็ใบฝรั่งทำแม้แต่แชมพูใช้เอง
อืม อืม
หมักอัญชันสดก็ทำ
อืม
ต้มน้ำใบฝรั่งหมักทิ้งไว้เจ๊ก็ทำแต่คือที่ทำมาเนี่ยก็คือมันไม่เห็นผล
อืม อืม
จึงได้ตัดสินใจมา เลือกผลิตภัณฑ์ของฮาวิล่า
อืมครับ
ค่ะ
ตอนแรกที่เข้ามา พบกับฮาวิล่าครั้งแรกเนี่ยคุณเจี๊ยบบอกว่าเล่าให้เราฟังว่าก็ทักเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้นะฮะแล้วก็อาจจะเห็นโฆษณาฮาวิล่าบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอหลังจากที่คุณเจี๊ยบไปลองหลายๆวิธี แล้วก็ ยังไม่เห็นผลลัพธ์ยังผมร่วงผมยังคงเรื่องเยอะอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วจุดไหนครับที่ทำให้อ่ะฉันได้เวลาลองใช้ฮาวิล่าแล้ว
ก็คือวันนั้นจริงๆแล้วจะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็โชคดีมากที่ได้มาเจอคลิปของน้องตั๊กแตน
อ่าครับ
ที่น้องเขาได้มาบอกเล่ามาแบ่งปัน เกี่ยวกับ สภาพเส้นผมที่น้องเขาร่วงจนเขาแบบเขาร้องไห้อะ
อืมอืม
มันล้านไปประมาณครึ่งหัวเลย ซึ่ง ร้องไห้
เออ
เลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราทำงานเกี่ยวกับ ที่ต้องไปเจอผู้คนนะคะ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่แนะแนว ก็ใช้มา ตอนแรกเนี่ยหนูใช้ประมาณ3วันแรกที่ไปรีวิวให้
อ่าใช่จำได้
3วันแรกเนี่ยที่มันเห็นผลชัดเจนเลยคือ1ผมมันขาดร่วงน้อยลง
อ่า
2ก็คือรังแคเนี่ยมันหายไปเลย นี่คือ3วันที่ใช้จริงๆค่ะ
3วันเอง
ใช้จริงๆแล้วก็ มันไม่คัน
เลิกคันศีรษะด้วย
เลิกคันศีรษะ
ครับ
น้องเขายังรักษาได้แต่เรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะทำไมเราจะไม่ลองทำไมเราถึงจะไม่ลองเปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดูหลังจากที่ดูคลิปของน้องเสร็จแล้วปุ๊บเจ๊ก็เข้าไปดูในเพจเข้าไปนั่งอ่านเห็น
อ่า อ่า อืม อืม
มีรีวิวเยอะมากก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผลิตภัณฑ์เขาไม่ดีจริงๆคงไม่มีใครมาเขียนรีวิวให้ทุกวันขนาดนี้เจ๊ก็เลยได้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าชุดแรกก็คือมีแชมพูโทนิกแล้วก็
อืมครับ ครับ
ครีมนวดผมแล้วก็ตัวเซรั่มสปาค่ะ
ตัวเซรั่ม อ๋อ ครับแล้วก็หลังจากใช้ฮาวิล่าแล้ว ระยะเวลาการเห็นผล
คือ
ของคุณเจี๊ยบอืม
จะบอกว่า ใช้เดือนแรกผ่านไปเนี่ยก็ยังร่วงอยู่
อ่าครับ
ยังร่วงดีเดือนที่2ย่างเข้าเดือนที่2เนี่ยก็คือยังร่วงสม่ำเสมอดีทุกอย่าง
<laughs> ร่วงเท่าเดิมไม่ดีขึ้นเลย
จน ค่ะยังเรื่องอยู่เท่าเดิมก็คือจึงได้ตัดสินใจคุยกับพี่ทางพี่แอดมินเขาว่า
อืม
ถามคือขอคำแนะนำพี่เขาก็ให้คำแนะนำมาก็คือว่าให้พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงก็คือ1ความเครียด
ครับ
พักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนดึกแล้วก็ที่สำคัญคือ การสระผมกลางคืนคือใน4ข้อที่พูดมานี้คือเจี๊ยบทำมาเลย3ข้อ
อืมครับ
ก็คือว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงตัวนี้หรือเปล่าก็เลยคิดว่า พี่เขาแนะนำมาเราก็จะเอามาปฏิบัติใช้เผื่อมันจะเห็นผล ก็คิดว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อได้ลองใช้มาขนาดนี้แล้ว2เดือนแล้วลองต่อให้มันหมดชุดหน่อยถ้าดีไม่ดียังไงแล้วค่อยมาคิดกันทีหลังว่าเราจะเอายังไงต่อ
อืม
จนมาเข้าเดือนที่3รู้สึกว่าผมร่วงน้อยน้อยลงจากปกติ40เส้น50เส้นจนมีครั้งล่าสุดนะคือหนักสุดคือ70เส้น
อืมครับ
เจี๊ยบก็เลยคิดว่า มันชักจะไม่ไหวละ มันเยอะเยอะมาก เนี่ยแหละก็เลยลองได้ตัดสินใจใช้ฮาวิล่าจริงๆทีเนี้ยกว่าจะเห็นผลได้สำหรับการรอคอยของคนคนหนึ่ง ที่ใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งเนี้ย
ฮะ
และระยะเวลา2เดือน3เดือนนี้ถือว่ายาวนานมากสำหรับการรอคอย
เออ
แต่มันเห็นผลจริงๆคือมีไรผมขึ้นมาใหม่แล้วผมก็หยุดร่วงน้อยน้อยน้อยลงอันนี้คือเป็นสิ่งที่จะพอใจมาก
อืม
ต่อให้ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะราคาค่อนข้างอาจจะสูงกว่าท้องตลาดทั่วๆไป แต่ถ้ามันเห็นผลแล้วจะถือว่ามันคุ้มค่า
อืม
กับการรอคอยของเรา
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มเห็นรูปผมขึ้นก็จะเห็นว่าคุณเจี๊ยบช่วยอัปเดตมาให้นะครับอัปเดตมารวมทั้งถึงส่งรูปมาให้ด้วยว่าเห็นว่ารูปผมเราขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ คราวนี้ก็อยากจะ ให้คุณเจี๊ยบช่วยฝาก อะไรถึงคนที่มีโอกาสได้ดูคลิปวิดีโอนี้ครับ
ค่ะ เจี๊ยบอยากให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมแบบเนี้ยให้ลองเปิดใจใช้ฮาวิล่าดู อย่างสมมุติอย่างเจี๊ยบเนี่ยใช้เวลา3เดือน 3 เดือนกับคนที่ใจจดใจจ่ออยากจะหายจากอาการแบบนี้มันถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนานมาก แต่เจี๊ยบก็ผ่านมาได้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนคิดว่าระยะเวลาการรักษาของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมและหนังศีรษะ บางคนอาจจะใช้เวลาแค่1สัปดาห์หรือ1เดือน แต่เจี๊ยบใช้มาแล้ว3เดือนเจี๊ยบ ยอมรับว่าใช้ดีจริงๆ
เพื่อนๆที่เคยดูรีวิวของฮาเวล่าหลายๆคลิปนะครับก็จะเห็นว่าเห็นผลเร็วเห็นผลเร็วอันนี้เป็นคลิปที่แบบว่ามายืนยันว่าเอ้ยคนที่เห็นผมช้าเห็นผลช้ามันก็มีนะครับแล้วก็อยากให้
ใช่
อดทนเพราะว่าการรักษาบางทีก็ต้องใช้เวลานะฮะระยะเวลาของแต่ละคนอาจจะเห็นผล ในระยะเวลาไม่เท่ากันเห็นผลมากน้อยไม่เท่ากันนะครับความสม่ำเสมอในการใช้ก็สำคัญแล้วก็รวมถึงการดูแล
ค่ะ
สุขภาพตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ขอขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆนะครับที่ให้โอกาสผมมาสัมภาษณ์ในวันนี้มาร่วมแบ่งปัน กับฮาเวล่าในวันนี้นะครับวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์เล็กๆครับขอเชิญน้องตั๊กแตนครับ
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแตน
สวัสดีพี่ป๋องนะคะสวัสดีทุกคน
วันนี้มีโอกาสขอเชิญน้องตั๊กแตนมาเป็นเกียรติมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษเพราะว่า คุณเจี๊ยบได้เริ่มใช้ฮาเวล่าก็เพราะว่าได้ดูคลิปของตั๊กแตนครับครับผม
ค่ะก็ขอมอบนะคะผลิตภัณฑ์ฮามิล่าเป็นตัวแทนพี่ป๋องและกันเนาะนะคะ
ก็ มอบ
ค่ะ
มอบให้พี่เจี๊ยบนะคะก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่คิดจริงๆค่ะว่ามีคนดูคลิปเราแล้วเขาจะแบบว่ามาใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็เห็นผลแล้วก็ได้บอกด้วยว่าฟังมาจากเรานะอะไรเงี้ยคือความรู้สึกมันดีดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ ดีใจนะคะฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่นะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีแรงบันดาลใจได้แรงบันดาลใจจากพวกเราสองคนนะคะที่จะเป็นตัวแทนนะคะดูคลิปแล้วนะคะใช้แล้วเห็นผลมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะ
ครับ
ก็เหมือนที่บอกไปในตอนแรกๆที่คุยกับพี่ป๋องก็คือไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอยู่แล้วเนาะคือเคยประสบปัญหา
ครับ
นะคะอยากแชร์ประสบการณ์แล้วพอมีคนใช้แล้วเห็นผลเนี่ยมันรู้สึกดีใจนะคะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้คนอื่นเนี่ยเขาได้แบบมีอะไรที่แบบดีขึ้นจากเดิมอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากขอบคุณน้องตั๊กแตนเช่นกันค่ะที่ได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้ แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทีมงานของฮาวิล่าด้วยที่ได้ แบ่งปันสิ่งดีๆและแนะนำสิ่งดีให้เสมอมาขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทั้งน้องตะกแตนขอบคุณทั้งคุณเจี๊ยบนะฮะ ก็อาจจะมีหลายๆคนก็ยังสงสัยมั้งเพราะว่าทุกคนเวลาเห็นคลิปแบบนี้ก็อาจจะคิดว่า เราจ้าง ทั้งสองคนมาเป็นหน้าม้าหรือเปล่านะฮะก็อยากจะขอยืนยันตรงนี้จริงๆครับว่าทั้งสองท่านเป็นผู้ใช้จริง แล้วก็ที่มาแบ่งปันกันวันนี้ก็เพราะว่าเคยประสบปัญหาแล้วก็อยากจะช่วยคนอื่นๆต่อไป เพราะว่าการรักษาผมร่วงจริงต้องถือว่ามันเป็นงานยาก นะครับปัญหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาจริง
ยาก ค่ะ
ๆ ได้ยากนะครับวันนี้ก็ ขอยืนยันแล้วกันว่าทุกท่านเป็นผู้ใช้จริง ๆ นะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสได้ดูคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้ามีปัญหาผมร่วงผมบางอย่างไร ก็อยากให้ลองใช้ฮาวิล่าดูนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องตั๊กแตนอีกครั้งขอขอบคุณน้อง
ค่ะ
ค่ะ
เจี๊ยบอีกครั้งขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
inbox มาคุยได้นะคะ
ครับ
Do you remember things we've done together? Talked about being so free.